รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรี ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน ข้าราชการและพนักงานราชการบรรจุใหม่ สังกัดกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว เข้าศึกษาดูงานด้านการฝึกอาชีพ และรับฟังการบรรยายหัวข้อ ภารกิจและกิจกรรมสำคัญของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกิจกรรมการดำเนินงานของหน่วยงาน วันโฮมพมจังหวัดชลบุรี นางรุ่งทิวาสุดแดน รองอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกิจกรรมการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรี การถ่ายทอดสด เฟซบุ๊ก ไลฟ์ หัวข้อ พวงมาลัยลูกปัด แผนกศิลปะประดิษฐ์ การตัดผมทรงนักเรียนโดยใช้ฟันรองแผนกตัดผมชาย คลิปสั้นถ่ายทอดเทคนิคต่างๆผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก วิธีการปักชำต้นกกลังกา ร่วมรับชมเวิร์กช็อปเพื่อการสร้างสินค้าและพัฒนาต่อยอดการขาย โครงการอุ่นใจอาสาพัฒนาอาชีพ หลักสูตรขนมครกสิงคโปร์ กลุ่มส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม ลงพื้นที่สำรวจครัวเรือนเปราะบาง ตามโครงการบูรณาการเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน อำเภอพนัสนิคม อำเภอบางละมุง อำเภอศรีราชา และอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี จำนวน เก้าสิบแปด ราย สอบข้อเท็จจริงและเยี่ยมบ้านผู้เข้ารับการฝึกอบรม กิจกรรมสร้างชีวิตใหม่ให้แก่สตรีและครอบครัว ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบ กลุ่ม หนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย กลุ่มส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาอาชีพ ออกหน่วยให้บริการตัดผม โรงเรียนวัดหนองเกตใหญ่ และศูนย์ฝึกทหารใหม่ กรมยุทธศึกษาทหารเรือ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี พิธีมอบวุฒิบัตรหลักสูตร สาม เดือน แผนกตัดผมชาย แผนกเสริมสวยสตรี แผนกบริการโรงแรม และแผนกนวดแผนไทยและนวดประคบสมุนไพร โดยมีผู้จบหลักสูตรจำนวน สี่สิบเจ็ด คน นิเทศติดตามการฝึกประสบการณ์วิชาชีพของผู้เข้ารับการฝึกอบรมแผนกบริการโรงแรม และแผนกนวดแผนไทยและนวดประคบสมุนไพร มอบวุฒิบัตรแก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมหลักสูตรบาร์เทนเดอร์เบสิก หลักสูตรไทยเวสเทิร์นฟิวชั่น และแผนกตัดเย็บเสื้อผ้า โดยมีผู้จบหลักสูตรจำนวน ห้าสิบเก้า คน จัดอบรมโครงการพัฒนาทักษะอาชีพแก่สตรีและครอบครัว สู่ความยั่งยืนของสตรีและครอบครัว กิจกรรมเสริมสร้างโอกาสในการดำเนินธุรกิจแก่สตรีครั้งที่หนึ่ง หลักสูตรความรู้เบื้องต้นการบริหารธุรกิจขนาดย่อม จำนวน ห้าสิบ คน